สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจที่จะดึงตัววินเซนโซมอนสเตลรากุนซือทีมชาติตุรกีให้มาคุมทีมแทนเทนฮากโดยว่ากันว่าในตอนนี้นะครับสถานการณ์ของเทนฮากเนี่ยกำลังอยู่ในสถานการณ์ขั้นวิกฤตถ้าเกิดยังพาทีมทำผลงานได้ไม่ดีในนัดที่จะไปเย่ากับเบรนท์ฟอร์ดและก็ในนัดที่จะไปเยือนกับเฟเนร์บาเช่นะฮะซึ่งว่ากันว่าทั้ง2นัดนี้นะครับบอร์ดบริหารแมนยูทุกคนนะฮะจะมาอยู่ที่สนามเลยเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์และก็การแก้ปัญหาหรือการแก้เกมของเทนฮากนะครับว่าจะเป็นไปตามที่พวกเขานั้นต้องการหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้จะมีกระแสข่าวออกมาว่าบอร์ดบริหารแมนยูไม่แม้แต่จะคิดปลดเทนฮากออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูในเร็วๆนี้แต่ไม่ใช่ว่าผู้จัดการทีมชาวดัตช์รายนี้จะอยู่รอดถึงฝั่งนะครับเพราะว่าถึงไม่มีการพิจารณาเนี่ยแต่บอร์ดบริหารแมนยูก็มีการประเมินผลงานของเทนฮากแต่ละนัดแต่ละนัดอยู่เสมอรวมถึงแท็กติกการแก้เกมการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและก็รวมถึงการแก้ปัญหาที่มีอาการบาดเจ็บของนักเตะอีกด้วยนะครับซึ่งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าแมนยูเนี่ยเพิ่งจะผิดหวังกับโค้ชหลายคนนะครับที่ปฏิเสธมาเป็นผู้จัดการทีมที่แมนยูยกตัวอย่างเช่นโทมัส ทูเคิลเอดินเทซิสซิโมเน่ อินซากิหรือแกเรต เซาเกตนะครับซึ่งกุนซือที่กล่าวมานี้เนี่ยเขาก็มีการปฏิเสธโดยการให้สัมภาษณ์นะครับว่าพวกเขายังไม่พร้อมที่จะคุมทีมและพวกเขาก็ไม่สนใจที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับผลงานของมอนสเตลรานะครับเขาก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเฮดโค้ชคุมทีมชาติตุรกีเมื่อเดือนกันยายนปี 2023 และยังมีสัญญากับทีมชาติตุรกียาวจนถึงปี 2026 อีกด้วยสำหรับผลงานการคุมทีมในสโมสรของเขานะครับเขาก็คุมมาหลายสโมสรนะครับยกตัวอย่างเช่น 1 โรม่า 2 คาตาเนีย 3 ฟิออเรนติน่า 4 ซามโดเรีย 5 เอซีมิลาน 6 เซบียาและ 7 อาดาน่าเดมีสปอร์นะครับซึ่งมี 7 สโมสรเลยนะผลงานของมอนสเตลล่านับว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับข่าวนี้ทุกคนก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่ารายงานจากซาลิมมานาฟนักข่าวจากตุรกีนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคริสวิลเลอร์ผู้สื่อข่าวจากเดลิเมลนะครับที่ได้ออกมารายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจอย่างสูงนะครับว่าโอมาเบรดาและก็เหล่าพนักงานคนอื่นๆรวมถึงเจสันวิลคอกจะไม่มีส่วนร่วมกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ถูกพรีเมียร์ลีกได้ตั้งข้อกล่าวหา 115 ข้อกล่าวหานะครับโดยทางสโมสรแมนยูเนี่ยมั่นใจอย่างสูงนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเขาได้เคลียร์ตัวเองเรียบร้อยแล้วจากแมนซิตี้ก่อนที่จะย้ายมาทำงานที่แมนยูและบอร์ดบริหารแมนยูเองเนี่ยก็ได้เช็คประวัติของทั้งสองคนนี้เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะดึงพวกเขาเข้ามานะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะว่าทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยเหมือนจะนะครับจะดำเนินคดีโดยอาจจะมีการตรวจสอบย้อนหลังของสโมสรแมนซิตี้ว่าที่ไปที่มาเนี่ยมันเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับเขาก็จะตรวจสอบเข้มอยู่นะเพราะว่าทางแมนซิตี้เนี่ยเหมือนจะยื่นอุทธรณ์ไปต่อสู้กับเขาและเขาเองก็ไม่ยอมนะครับก็มีการต่อสู้กันไปแล้วเกี่ยวกับคดีความต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าแมนซิตี้จะรอดจากคดีนี้หรือไม่นะครับโอ้115 คดีเลยมันเยอะเหมือนกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่า คอบบี้บีนูนะครับอาจจะต้องพักรักษาตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บและคาดว่าคอบบี้บีนูเนี่ยจะต้องรักษาตัวประมาณ4สัปดาห์หรือ1เดือนซึ่งจะขึ้นอยู่กับว่าการฟื้นฟูร่างกายของคอบบี้บีนูเนี่ยจะเร็วหรือช้ามากแค่ไหนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้เนี่ยทางสโมสรแมนยูก็กำลังประคบประหงมเจ้าหนูคอบบี้มินูนี้อยู่และก็มีข่าวแว่วๆออกมาว่าแมนยูเนี่ยอาจจะมอบสัญญาใหม่ให้กับไมนูและก็บวกค่าเหนื่อยเพิ่มอีก3เท่าให้กับนักเตะรายนี้เพราะว่าสโมสรแมนยูเองเนี่ยก็กลัวว่าจะมีสโมสรบางสโมสรที่ยื่นข้อเสนออันหอมหวานให้กับคอบบี้มินูทางด้านแมนยูเองก็เลยที่จะเสนอสัญญายาวๆให้กับแมนยูเลยเพื่อหวังเงินการฉีกสัญญาถ้าเกิดสโมสรไหนมาสนใจเขานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูมีแผนจะยื่นแบบก่อสร้างสนามใหม่ขนาด 100,000 ที่นั่งภายในสิ้นปีนี้ก่อนที่จะเริ่มงานในช่วงหน้าร้อนปี 2568 และการประมาณการเบื้องต้นเนี่ยระบุว่าแมนยูอาจจะต้องใช้จ่ายในการสร้างสนามใหม่จำนวนเงินประมาณ 2,000 ล้านปอนด์โดยอาจจะต้องใช้เวลานานถึง 3 ปีกว่าจะเสร็จนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าแมวมองของลิเวอร์พูลและก็แมวมองของแมนยูถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันระดับอะคาเดมี่ที่ศูนย์ฝึกซ้อมของเชลซีเนื่องจากว่าแมวมองของแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าให้ทางสโมสรเชลซีได้ทราบก่อนนะครับพวกเขาก็เลยปฏิเสธแมวมองของสองสโมสรนี้ไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าตัวแทนของทั้ง3สโมสรนี้อย่างสโมสรลิเวอร์พูลสโมสรแมนยูและก็สโมสรเชลซีเนี่ยก็ได้มีการประชุมพูดคุยหารือกันแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าในการเจรจาของตัวแทนทั้ง3สโมสรนี้จะเป็นเพียงแค่การเจรจาแบบปากต่อปากเท่านั้นยังไม่มีการเจรจาถึงขั้นลงลายลักษณ์อักษรแต่อย่างใดนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเดวิดเบคแฮมที่พูดถึงการปรับปรุงระบบหลังบ้านของแมนยูใหม่ภายใต้การนำทีมของเซอร์จิมแรดคลิฟโดยเดวิดเบคแฮมนะครับเขาได้กล่าวว่า ผมรู้จักเซอร์จิมแรดคลิฟมานานแล้วนะเราเจอกันหลายครั้งเขาเป็นนักธุรกิจที่เก่งมากและแน่นอนเขาคือแฟนบอลแมนยูตัวยงอีกด้วยแต่การปรับปรุงระบบหลังบ้านของแมนยูเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควรเขาต้องปรับอะไรบางอย่างอย่างเช่นในตอนนี้มันไม่ใช่ว่าสามารถที่จะเสกขึ้นมาได้ทันทีแต่ผมก็เข้าใจถึงแฟนบอลนะเพราะแฟนบอลเนี่ยก็ต่างอยากจะให้แมนยูมีวันดีๆเก่าๆกลับมายิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีแต่อย่างไรก็ตามในการปรับปรุงและก็การแก้ปัญหาหลังบ้านของแมนยูของเซอร์เจมส์แรดคลิฟก็ต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นภายในสโมสรเดวิดเบคแฮมกล่าวถึงเซอร์จิมแรดคลิฟไว้อย่างนี้นะครับก็ต้องใจเย็นนะครับเพราะว่าการที่จะสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาจริงๆนี่แหละและอีกอย่างถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับมันก็จะเป็นตำนานไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ตามไม่ทันเขานะฮะต้องรอเวลาอีกนิดนึงทุกคนใจเย็นๆเขากำลังปรับปรุง ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแซมม็อกเบลนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูคือหนึ่งในสโมสรที่ยังให้ความสนใจและยังติดตามเบนจามินเซสโก้กองหน้าของไอเบลิซิกอยู่ณเวลานี้ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าในช่วงตลาดหน้าร้อนของฤดูกาลหน้านะครับทางสโมสรแมนยูจะรีบเร่งเพื่อพยายามปิดดีลนักเตะรายนี้เข้ามาสู่ทีมโดยเร็วที่สุด และก็มีกระแสข่าวด้วยนะครับว่านักเตะรายนี้อาจจะย้ายออกจากสโมสรในลีกเยอรมันเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ในอาชีพการค้าแข่งของเขาอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดวิดแมคโดเนลผู้สื่อข่าวจากเดอะมิเรอร์ที่ออกมารายงานว่า ในเกมระหว่างที่แมนยูจะพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับจะมีความสำคัญอยู่2กรณีนั่นก็คืออนาคตของเทนฮากและก็อนาคตของโทมัสแฟรงค์โดยว่ากันว่านะครับถ้าเกิดเทนฮากเนี่ยยังพาทีมสเปซปะและก็ยังไม่สามารถสะกดคำว่าชนะเป็นเนี่ยบอร์ดบริหารแมนยูนะครับจะใช้เกมนี้ในการตัดสินอนาคตเทนฮากนะครับ และก็ถ้าเกิดโทมัสแฟรงค์สามารถเอาชนะเทนฮากได้ในเกมนี้บอร์ดบริหารแมนยูก็จะพิจารณาอนาคตของโทมัสแฟรงค์ให้มาเป็นผู้จัดการทีมแมนยูต่อจากเทนฮากอีกด้วยซึ่งดูเหมือนว่ารายชื่อของโทมัสแฟรงค์จะอยู่ในลิสต์รายชื่อที่บอร์ดบริหารแมนยูนั้นกำลังเพ้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะมาแทนที่ตำแหน่งของเทนฮากถ้าเขานั้นโดนปลดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเมลสปอร์ตนะครับที่ได้ออกมาระบุว่า ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงสโมสรแมนยูอาจจะขายนักเตะกองกลางออก2คนนั่นก็คือคริสเตียน eriksen และก็ casemiro โดยสาเหตุที่แมนยูจะต้องขายทั้งสองคนนี้ออกจากทีมก็เพราะว่าทางสโมสรแมนยูอยากจะลดเพดานค่าเหนื่อยของนักเตะลง และก็หลีกเลี่ยงกฎ Financial Fair Play ที่พวกเขาจะโดน และอีกอย่างทางด้าน eriksen และก็ casemiro เนี่ยอายุเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ไม่เข้าตามจุดประสงค์ความต้องการที่ทางเซอร์จิมคีฟจะสร้างทีมขึ้นมานะครับ เพราะว่าทางกลุ่มอีดอสเนี่ยเขาอยากจะสร้างทีมโดยใช้ผู้เล่นอายุน้อยแล้วก็มีความสดใหม่มากกว่านี้นะครับ เป็นเน็ตไอดอลของนักเตะเด็กน้อยหลายๆคนนะครับเขาต้องการอย่างนั้นนะครับ เพื่อการเงินแล้วก็ในการขายเสื้ออะไรต่างๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการขายออกในช่วงตลาดเดือนมกราคม สโมสรแมนยูก็มีแผนที่จะดึงนักเตะเข้ามาสู่ทีมเหมือนกันในช่วงเดือนมกราคม ซึ่งอาจจะเป็นการดึงเข้ามาแบบยืมตัว หรืออาจจะเป็นการดึงเข้ามาแบบซื้อขาดก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ